วัสดีค่ะเพื่อนๆ NiuFinland นะคะ วันนี้นิวไม่ได้มาไลฟ์สดนะคะ แต่นิวก็จะอัดวิดีโอนะคะ แบบไม่มีการตัดต่อนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ นิวได้พักอาศัยอยู่ที่แคมปิ้งที่เมืองวาซานะคะ วาซาแคมปิ้งนะคะ แล้วค้างคืนเป็นระยะเวลาสองคืนนะคะ เมื่อเช้านี้เราก็เดินทางออกนะคะ จากวาซาแคมปิ้งมาที่เมืองอ่า กกโกลานะคะ ตอนนี้นิวอยู่ที่เมืองกกโกลานะคะ ตอนเช้าเนี่ยเราได้มีเวลาออกรอบเล่นกอล์ฟตอนอ่า เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ พอเราออกรอบเล่นกอล์ฟเสร็จแล้วเนี่ย คุณสามีนิวเขาก็จองนะคะ หาที่จุดพักรถนะคะ เป็นจุดพักรถนะคะ คืนนี้นะคะ เรามานอนที่จุดพักรถนะคะ เราไม่ได้นอนที่แคมปิ้งนะคะ เราต้องการที่จะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ บริเวณกกโกลาเนี่ยก็จะเป็นทะเลนะคะ ทะเลทะเลสาบหรือว่าทะเลเป็นน้ำทะเลนะคะ เราก็ได้มาเจอใน ในข้อมูลนะคะของชาวขับขี่รถบ้านนะคะ เขาก็แนะนำมาว่าบริเวณแห่งนี้สามารถที่จะจอดรถบ้านได้ทั้งหมดสี่คันนะคะ เรียกว่าเป็นที่จุดเป็นเรียกว่าจุดจุดพักรถนะคะ คือจุดพักรถเนี่ย จะมี ไฟฟ้าให้นะคะ มีไฟฟ้าให้ แล้วก็มีห้องน้ำให้ใช้นะคะ เราก็มีห้องน้ำส่วนตัวไม่เป็นไร แต่ว่าสำคัญเนี่ยมีไฟฟ้าให้ใช้ แล้วก็ จะมียามนะคะ มาตรวจตาดูแลนะคะ ช่วงเวลากลางคืนนะคะ บริเวณแห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณของท่าเรือนะคะ ท่าเรือเอกชนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ แบ่งพื้นที่บางส่วนเนี่ยให้กับเราเนี่ยสามารถที่จะ จอดรถบ้านนะคะ ได้ทั้งหมด บริเวณนี้ได้ทั้งหมดสี่หรือได้ทั้งหมด หกคันนะคะหกคัน แต่คุณสามีนิวบอกว่าสามารถจอดได้ทั้งหมด สี่คันนะคะ จะมีทั้งหมดสี่ สี่เสาไฟฟ้า แต่ว่าหนึ่งเสาไฟฟ้าเนี่ย หนึ่งเสาไฟฟ้าเนี่ยก็จะมี ปลั๊กไฟฟ้าเนี่ยทั้งหมดสองปลั๊กนะ คือถ้านิวนับจากที่เห็นนี้นะ มันจะมีทั้งหมด หกปลั๊กเสาไฟฟ้าก็คือว่า หนึ่งเสาไฟฟ้าเนี่ยสามารถจอดได้ อ่าสองคันนะคะ แต่วันนี้นะคะมีผู้มาจอดเข้าพักในทั้งหมดสองคันคือรถของเราแล้วก็เพื่อนบ้านอีกหนึ่งคันนะคะ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นเรือยอชต์นะคะสองคัน บริเวณแห่งนี้นะคะจะเป็นท่าเรือนะคะ ท่าเรือสำหรับที่จะให้ผู้คนเนี่ยมาเช่านะคะ จอดพักเรือแล้วก็จะมีอ่าปั๊มน้ำมันนะคะ ส่วนบริเวณโดยรอบเนี่ยก็จะเป็นทะเลเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปดู บริเวณโดยรอบเนี่ยก็จะเป็นทะเลนะคะ จะเป็นทะเล ทะเลสาบทะเลนะคะเพื่อนๆนะ ก็ถือว่าเงียบสงบพอสมควรนะคะ เงียบสงบมาก คือมันเป็น คือ เราดูดูนะคะ คือพอเราจากสนามกอล์ฟนะคะ ก็ขับรถตรงมาที่นี่ อันดับแรกเลยนะคะ คุณสามีก็พานิวนะคะ มาทานข้าวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะเพื่อนๆนะ คือข้อดีของการเดินทางโดยรถบ้านเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันไม่มีขีดจำกัดเพื่อนๆ เราสามารถที่จะไปพักที่ไหนก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเขตบริการที่เขาให้เราสามารถที่จอดรถบ้านได้พักได้ แล้วก็มีการชำระเงินมีการเข้าพักอย่างถูกต้องนะคะ ซึ่งมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการเดินทางโดยรถบ้านเนี่ยไม่มีข้อจำกัดว่าจะต้องพักเฉพาะในบริเวณแคมปิ้ง เพราะว่าในแถบยุโรปทุกวันนี้ทั้งในประเทศฟินแลนด์เองเนี่ยเรารู้สึกปลอดภัยที่เราพักในประเทศฟินแลนด์นะคะ เพราะว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณสำหรับที่ให้รถบ้านมาจอดโดยเฉพาะ แล้วก็มีการชำระเงิน แล้วก็สามารถใช้ไฟฟ้าได้ มีบริการห้องน้ำนะคะ ซึ่งบริเวณแห่งนี้จะเป็นท่าเรือก็คือว่าจะมีผู้คนเนี่ยมาเช่าจอดเรือนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู บริเวณแห่งนี้ก็จะมีการตรวจยามนะคะ มีผู้มาตรวจยามแล้วก็ดูแลตลอดทั้งวันแล้วก็ทั้งคืนนะคะ ส่วนกลางวันนี้จะมีร้านอาหาร เดี๋ยวนี้จะพาเดินบริเวณโดยรอบนะคะ เงียบสงบเพื่อนๆ เงียบสงบแล้วก็เป็นส่วนตัว คือเราก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ การที่เรา ก็คือบริเวณร้านอาหารนะคะ ที่เรามาทานนะคะ แล้วก็ข้างหลังร้านอาหารเนี่ยก็จะมีห้องน้ำนะคะ ที่มีให้บริการสำหรับคนที่มาจอดพักรถบ้านสี่ล้อนะคะ มอเตอร์โฮม ซึ่งเราก็จะได้จ่ายเงินทางอินเทอร์เน็ตนะคะ และเราก็จะได้รับโค้ดนะคะ สี่ตัวสำหรับที่จะกดเข้าไปในห้องน้ำนะคะ เงียบสงบมากแล้ววันนี้อากาศดีเพื่อนๆ อากาศเย็นสบายนะ อากาศเย็นสบาย คือเราไปค้างอยู่ในแคมปิ้งเนี่ยทั้งหมดสองคืนเนี่ยมันก็มีรถเยอะแยะนะคะ มีผู้คนมากมาย มันก็ได้อีก feel หนึ่ง แต่การที่เรามาค้างที่เนี่ยมาพักที่เนี่ยบริเวณท่าเรือเนี่ยเราก็จะได้อีก feel หนึ่งคือ feel ของความเงียบสงบเป็น feel ของการพักผ่อนนะคะ แล้วก็จะมีลมทะเลเนี่ยเย็นๆสบายๆนะคะ ตลอดเวลาทำให้มันทำให้เรารู้สึกถึงการพักผ่อนที่ที่แตกต่างนะคะ รถบ้านเนี่ยเราก็ต้องคิดนะคะหาอะไรที่มัน หลากหลายนะคะ เพราะว่าเราเดินทางโดยรถบ้านเนี่ย เรามีโอกาสที่จะเลือกการเดินทางของเรานะคะ เรามีโอกาสที่จะกำหนดเวลาการพักผ่อนของเรานะคะ คือมันก็จะต่างจากการเดินทางโดย รถบัสหรือว่าการท่องเที่ยวโดย รถทัวร์ พวกนี้นะคะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยจะต้องเป็นไปตามตามเวลานะคะ ตามเวลาที่รถออก ตามเวลาการเดินทาง แต่การเดินทางโดยบ้านติดล้อของเราหรือว่ารถบ้านเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้อง fix เวลานะคะว่า เราต้องไปที่นั่นที่นี่เมื่อไหร่อะไรยังไง เราก็จะเดินทางไปตามความต้องการของเรานะคะ และ จุดพักแต่ละที่เนี่ยก็จะมีให้บริการเยอะแยะ ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกพักผ่อนได้ หรือจะให้ดูบริเวณโดยเราอยู่ประเทศฟินแลนด์ก็จริง แต่ครั้นี้ว่าพอเราเดินทางโดยรถบ้านแล้วเนี่ย เราก็จะเปลี่ยนวิวทิวทัศน์นะคะ เปลี่ยนความสงบ ได้ยินเสียงนก นะคะ มันมันเราจะสัมผัสถึงถึงถึงอารมณ์ของการ พักผ่อนจริงๆนะเพื่อนๆนะ มีเรือหลาย เมื่อวานนี้นิวก็พาเพื่อนๆนะไปดู รถบ้านนะคะ วันนี้เราก็มาดูเรือนะคะ จะมีเรือเล็กเรือใหญ่นะคะจอดเต็มไปหมด เพราะว่าที่นี่คือบริเวณท่าเรือนะคะ ที่เขาให้เช่าจอดเรือ รวมทั้งให้โอกาสรถบ้านเนี่ยสามารถที่จะมาเช่าจอดค้างคืนได้นะคะ อย่างปลอดภัย ไปดูกัน เดี๋ยวนี้จะพาเดินไปรอบๆอีกนะคะ นิวก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าหากว่านิวพูดผิดพลาดนะ เพราะว่านิวจะไม่ตัดต่อนะคะ นิวอัดยังไงนิวก็จะลงไปอย่างนั้นเลยนะคะ เพื่อที่จะให้การทำงานของเราเนี่ย มันเร็วเร็วยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวนิวจะให้ลองดูในบริเวณโซนนี้นะคะ ที่เขาเอาเรือมาจอดไว้นะคะ คือนิวมีเวลาพักผ่อนเนี่ยหยุดพักเนี่ยทั้งหมดหนึ่งอาทิตย์เต็มๆนะคะ แต่ว่า คุณสามีก็จะพาออกรอบเล่นกอล์ฟแล้วก็พาเที่ยวชมสถานที่ต่างๆนะคะ เมื่อวานนี้ที่เมืองว่าสาเนี่ยนิวก็ทำวิดีโอมานะคะ แต่ว่านิวยังไม่ได้ลงแต่ว่านิวก็จะ พยายามลงให้เร็วที่สุดนะก่อนที่จะจบทริปเที่ยวอาทิตย์นี้นะคะ ก็เป็นว่าสานี้เราก็ไปที่ที่อ่า museum นะคะ แล้วก็ พาไปดูโบสถ์นะคะ แล้วก็พาไปหลายที่เลย แต่เป็นการขี่จักรยานชมเมืองว่าสานะคะ เดี๋ยวลองดูเรือที่เข้ามาจอดเพื่อนๆนะ เพื่อนนะ คราวที่แล้วเนี่ยเรา ดูรถบ้านนะคะ วันนี้เราก็มาดูเรือสวยๆนะคะ ที่ชาวฟินจอด อ่าที่เมืองก๊อกโกลา ก๊อกโกลาหรือว่าว่าซาเนี่ยมันจะเป็นน้ำทะเลนะเพื่อนๆนะ เป็นทะเลสาบเป็นน้ำทะเลนะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เนี่ยจากตรงนี้ไปเนี่ยมันก็จะออกไป ฝั่งนู้นเพื่อนๆนะ มันก็จะเป็นอ่าวอ่าวทะเลใหญ่เลย เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆชมเรือนะคะ ดูไปด้วยกันนะคะ วันนี้อากาศดีมากโชคดีมาก เพราะว่าประเทศฟินแลนด์หรือไม่ก็ประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ในแถบสแกนดิเนสแกนดิเนเวีย หรือว่าในแถบยุโรปเนี่ย บางวันเนี่ยอาจจะมีฝนตกทั้งอาทิตย์นะคะ แต่วันนี้สองวันนี้อากาศดีมากๆเลย เรือยอชต์สวยมาก เดินชมเรือไปเป็นพลางเพื่อนๆนะ เออ เราก็ได้เปลี่ยนอากาศไงบรรยากาศไงพอนิวได้เปลี่ยน feel ได้เปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยนิวก็เอาความสวยงามเนี่ยมาแบ่งปันนะคะ แบ่งปัน หลากหลายน้ำทะเล การเดินทางเนี่ยถ้าเราทำอย่างถูกต้องเนี่ยเรามีการชำระเงินค่าไฟฟ้าแล้วก็เจ้าของสถานที่เนี่ยอนุญาตให้เรามาใช้บริการได้เนี่ยนั่นก็หมายความว่าเวลาที่เราค้างคืนกลางคืนเนี่ยเราก็จะปลอดภัยนะคะทำทุกอย่างอย่างถูกต้องนะคะ นี่สวยนะเพื่อนๆนะ ติกรูฝั่งนั้นก็จะเป็นบ้านคนนะคะ บ้านคนพักอาศัย อากาศดี เปลี่ยนจากทะเลสาบน้ำจืดนะ คราวนี้เราก็มาน้ำทะเลทะเลนะคะ น้ำทะเล เออ เที่ยวพักผ่อนนะเพื่อนๆนะ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนี่พาไปดู อากาศดี อากาศเย็นสบายมากๆเลย เมื่อวานนี้นิวและสามีก็ไปเล่นน้ำทะเลนะคะ ว่ายน้ำกันอยู่สักพักใหญ่ๆ น้ำเย็นมากๆ เพื่อนน้ำเย็น แต่ว่าสดชื่น เพราะว่าเราได้พักผ่อน นี่เป็นเรือสำหรับที่เขาไว้ตกปลาเพื่อนๆ เรือตกปลาเนี่ย เจ๋งนะ เจ๋ง อากาศดี อย่างหนึ่งนะคะสำหรับการพักผ่อนแบบนี้ สามีนิวเขาก็ยังบอกเลยว่าโอเค เราก็ได้ออกมาต่างจังหวัดเนาะบางทีเราอยู่เฉพาะในเมืองที่เราอยู่เนี่ย ถึงแม้ว่าภายในเมืองที่เราอยู่เป็นทะเลสาบมันมีทะเลสาบหลายที่อะไรพวกเนี้ย แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งที่เราได้ออกมาต่างจังหวัดต่างอำเภอ แล้วก็ได้มาอยู่ใกล้ๆกับทะเลนะคะ แล้วก็ที่สนามกอล์ฟเนี่ยเราก็ได้พบปะกับผู้คนนะคะ เพื่อนๆใหม่ๆ เพื่อนๆใหม่ในก๊วน ก็จะเป็นเพื่อนที่อ่าเป็น Thailand Funny นะคะ คือคนที่เราออกรอบเล่นกอล์ฟด้วยเนี่ยเผอิญว่าเขาเป็นเป็นชาวฟินที่รักประเทศไทยมาก คือกับกับไทยทุกปีนะ ก็ทำให้เรา เราและเราและคุณสามีเนี่ยก็รู้สึกสนุกในการออกรอบวันนี้ เพราะว่าเราได้คุยแลกเปลี่ยนนะคะ ทัศนคติกันถึงการเดินทางไปพักอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะคะ ช่วง สองสามอาทิตย์หรือว่าช่วง สามถึงหก เดือนนะคะ โอเคเดี๋ยวนี้จะให้ดูนะ บริเวณนั้นนะที่มีเรือสีแดงๆ แล้วก็สีเทาๆ พวกนี้ที่มีไฟสูงๆเนี่ยน่าจะเป็นก็น่าจะเป็นเรือของของหน่วยทางราชการนะคะ ทางราชการบริเวณนั้นนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเรือเร็วนะคะ แต่ตัวนี้เร็วมากๆเลยนะ เออ ตัวนี้ก็เร็วนะ เหมือนที่เรานั่งพัทยาน่ะ เรือเร็ว เงียบสงบพักผ่อน อีก feel หนึ่งเลยนะ คนละ feel นะเพื่อนๆนะ คนละ feel กับ กับ อ่า camping นะ คนละ feel เพราะว่าวันนี้นิวมาพักผ่อนนะ มาค้างที่ อ่า บริเวณ อ่า ท่าเรือนะคะ บริเวณท่าเรือ ท่าเรือส่วนบุคคล ซึ่งบริเวณนี้มันจะเงียบสงบมาก รู้สึกดีมากๆเลย เป็นการพักผ่อนผ่อนคลายไปในตัว โดยรถมอเตอร์โฮมเนี่ยมันง่ายแล้วก็มันสะดวก และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่ต้องไป fix นะคะตัวเองว่าต้องขับไปที่นั่นนะ ณ เวลานี้พักที่นี่พักที่นั่นไม่ต้องนะคะ พอเราไปเล่นกอล์ฟเสร็จออกจากกอล์ฟอาบน้ำเสร็จเราก็จะมานั่งในรถนะคะ สักพักหนึ่งแล้วก็คุยกันว่าเราจะไปที่ไหน เราก็จะ search ดูในอินเทอร์เน็ตนะคะว่าบริเวณใกล้เคียงกับสนามกอล์ฟเนี่ยมีที่พักที่ไหนบ้าง แล้วก็มีชายหาดที่ไหนบ้างที่สามารถจะไปเล่นน้ำทะเลได้ ตรงนี้เป็นที่ที่เงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อนเป็นอย่างยิ่งเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้จะพาไปดูบริเวณด้านบนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยชีวิตใน ในยุโรปหรือว่าชีวิตในประเทศฟินแลนด์เนี่ยมันเป็นชีวิตที่เรียบง่ายนะ ผู้คนก็จะใช้ชีวิตไปตามไปตามเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้ชีวิตไปตาม ไปตามฤดูกาล ตามฤดูกาล นี่เราเปิดไฟนะแป๊บหนึ่งเพื่อนๆนะนี่จะลองเปิดไฟนะเปิดยังไงก็ไม่รู้ ให้เห็นหน้าชัดๆไง อ่า เปิดได้แล้ว เห็นหน้านิวไหมเออ <laughs> มืดไปหน่อย คือจริงๆแล้วเนี่ยชาวฟินเขาก็จะใช้ก็เหมือนกับทั่วๆไปเพื่อนๆนะ ใช้ชีวิตไปตามตามฤดูกาลตามตามตามเวลาช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อน เราก็จะท่องเที่ยวนะ พยายามที่จะกลับไปหาธรรมชาติให้มากที่สุด พยายามที่จะผ่อนคลายกับตัวเอง พยายามที่จะซึมซับเอาอากาศที่บริสุทธิ์นะ เข้าป่าบ้าง เล่นน้ำบ้าง ว่ายน้ำบ้างนะคะ พอเข้าฤดูใบไม้ร่วง ก็พยายามที่จะเดินป่าให้มาก เพราะว่าช่วงหน้าร้อนแบบนี้ป่ามันไม่น่าเดินเพื่อนๆ ช่วงหน้าร้อนแบบนี้ยุงมันเยอะ นิวไม่รู้นะว่าที่เมืองอื่นเป็นยังไง แต่ว่าเมืองที่นิวอยู่ ยุงมันเยอะ ยุงเยอะมากในป่า ยุงเยอะแมลงเยอะแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็มีเสื้อผ้านะคะป้องกัน แต่ถ้าหากจะให้เดินป่าอย่างมีความสุขจริงๆนะ ต้องเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วง เพราะว่าป่ามันจะสวย ป่าสวยแล้วก็อากาศดี ลองดูบริเวณร้านอาหารเพื่อนๆนะ นี่ ไปทานอาหารนะคะ นี่มาทานอาหารที่นี่นะคะ อาหารเย็น คุณสามีอร่อยมากๆเลยอะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราหิวนะ <laughs> ออกรอบเล่นกอล์ฟกลับมาก็รู้สึกหิวนะเหนื่อยก็หิวไปเยอะไปหน่อย <laughs> นี่บริเวณด้านหลัง ประตูสีขาวๆเนี่ยคือเป็นประตูห้องน้ำนะ สำหรับคนที่มา ใช้บริการ ลานจอดรถของ ของรถบ้านนะคะ เรามาดูบริเวณด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมี เรือนะคะเรืออีกสามลำแล้วก็ รถบ้านของเรานะคะ บ้านติดล้อ ให้ดูเรือนะคะเพราะว่าที่นี่มันเป็นท่าเรือเอกชนนะ เรามาค้างคืนที่นี่เราก็จะรู้สึกปลอดภัยนะคะเป็นเพื่อนบ้านเรานะคะก็ดีปลอดภัยนะคะไม่รู้สึกเหงา นั่นก็เป็นเรือนะคะอีกสองลำ ที่นี่จะมีคนเข้ามาตรวจนะคะ เนี่ยเพื่อนๆ เขาก็จะมี เป็น ที่เสียบปลั๊กไฟให้เรานะ ที่เสียบปลั๊กไฟ พอเราเสียบปลั๊กแล้วเนี่ยเราก็ดึงตัวนี้ขึ้นนะไฟก็ทำงาน แล้วก็ มีน้ำให้ด้วยนะคะ เป็นจุดให้น้ำนะหมายความว่าถ้าหากว่ารถบ้านเนี่ย น้ำหมดอะไรหมดต้องการอาบน้ำหรือว่าใช้น้ำเนี่ย นี่ก็คือน้ำสะอาดนะคะ สามารถที่จะนำน้ำตรงนี้ไปใช้ได้ อ๋อ เนี่ยไอจุดจอดรถเนี่ยมันจะมีแค่จอดได้แค่สี่คันนะ จอดได้แค่สี่คันคือว่าเสาแรกเนี่ยจะเป็นคันที่หนึ่งคันที่สองจะมีสองปลั๊กไฟนะแต่ไม่ทำงาน เสาที่สองก็จะเป็นเลขสามกับเลขสี่ก็จะมีสองปลั๊กไฟนะคะ เออใช่เพื่อนๆ เดี๋ยว พาเพื่อนๆนะมาดู นั่นก็เป็นทางเข้านะคะ นี่ก็เป็นรถของเรานะเพื่อนๆนะ นี่ นี่ก็คือเขาจะเขียนว่านะคะ parking dot com นะคะเราก็เข้ามาใน parking dot com แล้วมันจะเป็นเปนี่ก็คือว่าปาร์กิไปกาคือสถานที่จอดรถนะคะสำหรับรถบ้านนะคะ สำหรับ การเดินทางโดยรถบ้านนะคะจุดที่หนึ่งนะคะ แล้วก็นี่ก็จะอันที่สอง สองนะคะ ซ่อนไว้ นี่ก็คือที่เสียบไฟนะคะของ คันที่หนึ่งก็จะจอดฝั่งนี้นะคะคันที่สองก็จะจอดฝั่งนี้นะคะ แล้วก็เสียบไฟ ปิดนะคะ กันน้ำ มันก็ง่ายนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ก็คือชีวิตนะคะ ของคนที่เดินทางโดยบ้านติดล้อนะ รถบ้านคือเราไม่มี อ่า จุดมุ่งหมายนะ เราไม่มี อ่า การกำหนดเส้นทางที่แน่นอนนะคะ เพียงแค่ว่าถ้าเราได้ อ่า ที่ที่มันใกล้เคียงกับที่แรก แล้วก็ที่ที่มันไม่ไกลมาก แล้วก็เงียบสงบ อากาศดี มีการรองรับนะคะ มีการชำระเงิน แล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกปลอดภัยเนี่ย เราก็จะมาเข้าพักนะคะ และได้ยินเสียงน้ำไหลก็เพื่อนบ้านเขาไปลองน้ำ โอเคเพื่อนๆ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจนะคะ นิวก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยท่องเที่ยวโดยบ้านติดล้อของนิวนะคะ อย่างต่อเนื่อง